ไฮ สวัสดีครับทุกคน มาพบกับ PoppyPlaytime Chapter สามนะครับ และนี่ก็คือ CatNap ตัวใหม่ โอ้โห กับไอตัว Nightmare CatNap นะครับ เฮ้ย เหมือนกันเปี๊ยบเลย แต่ว่าเป็นร่างเดิมนะครับ แต่ว่าท่าทางแบบว่าไอตัว Nightmare นะครับ เฮ้ย เหมือนกันเปี๊ยบเลยมาเดี๋ยวดูนะครับว่าตัวไหนจะโหดกว่ากันเอ่ย ไอตัวนี้เลือดมีอยู่ สองพัน ส่วนตัวนี้เลือด สองพัน เอ๊ะเฮ้ยเท่ากันเลยนะครับทุกคน โอ้โหแต่ว่าหน้าตาแตกต่างกันนะครับมาเดี๋ยวผมก็จะเพิ่มตัวอื่นนะครับ ให้มันมาจัดการหน่อยละกัน เออ เอาแบบว่าให้มันจัดการพวกกันเองนี่เป็นไงล่ะเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ให้มันจัดการนี่เออ แกจะฆ่าพวกกันเองแล้วใช่ไหมเนี่ยอ่าเดี๋ยวขอเพิ่มก่อนนะครับนี่ มาให้หมดเลยนะฮะมีอะไรบ้างเอ่ยจึ๊บ อ่าเพิ่มมาให้หมดเลยอ่ะเติบคิดซี่เออนี่เออเอามาเดี๋ยวก็เอาตัวอื่นมาด้วยนะครับนี่ไอ้พวกกระต่ายตีฉาบตีเชงไอ้พวกเอ้ยตาเดียวก็มีเออ มีอะไรบ้างเนี่ยอ่ะไอ้พวกแมงมุมนะครับพวก spider แล้วก็พวกนี่เออตุ๊กตานะครับตัวเล็กอ่าแล้วพวกหุ่นยนต์มาด้วยนะครับ มีอะไรบ้างที่น่าสนใจเอ่ยเออดูหน่อยนะครับอ่าแล้วก็นี่ไงมัมมี่ Long Leg นี่เอออ่ะส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น Daddy Long Leg แล้วก็พวก Baby Long Leg นะครับ เออนี่ไงมีร่างไหนโอ้โหร่าง Nightmare น่ากลัวเหมือนกันนะครับนี่อ่ะนี่คือพวกนี้มาครบสีเลยครับอ่ะชื่อเจิบเจิบนี่มาอันดับแรกผมขอทดสอบไอ้ตัวนี้ก่อนเลย Nightmare เอ้ยไม่ใช่ดิไอ้นี่เป็นเอ่อ CatNap สีม่วงนะครับทุกคนอ่าผมขอลองไอ้ตัวนี้ก่อนว่าจะโหดขนาดไหนอ่ะเจอแฮ่ฉันต้องโหดอยู่แล้วเพราะว่าฉันคือร่างใหม่ขอกินหน่อยละกันอ้ายงับนี่กินทีละตัวอ่ะยังไงเออเจออุ้ยทีเดียวครับทุกคนอุ้ยถือว่าแรงมากๆนะครับเนี่ยกินทีเดียวเลย เจอเป็นไงทีเดียวโอ้โหทีเดียวหายเลย ชืบอ่าทีเดียวหายตัวต่อมาเอามองไม่เห็นจืบหายเลยฮ่าฮ่าต่อมาก็จะเป็นไอตัวไก่เล็กนี่แน่อ๋อไม่ช่วยฉันด้วยลูกพี่ใครคือลูกพี่ของแกวะจะเป็นสนหรอกแต่ว่าตอนนี้ฉันกินหมดเลยโอ้หวัดดีไอ้เจ้าขายาวตัวสีชมพูนี่แน่กินเลยเฮ้ยวันนี้แกคือร่างที่เหมือนฉันเหรอนี่แน่กินหางไปซะเลยโอ้โห ร่างเหมือนแกเปียบเลยนะครับอ่านี่เฮ้ยนี่คือแก๊งฉันเหรอเฮ้ยอย่าทำฉันฉันแก๊งเดียวกับแก อ่ากินพวกเดียวกันให้หมดเลยนี่แล้วก็กินไอ้ตุ๊กตาตัวเล็กอะเจอโอ้โหแกหิวมาแต่ไหนมาเนี่ยเออฉันยังไม่อิ่มเลยตอนนี้ฉันหิวมากๆฉันขอกินแล้วกันนะคิดเซแน่แต่ว่าตอนนี้ร่างกายของฉันก็ยังผอมอยู่เออแน่เอ้ยวันทีโอ้โหแกคือไอ้ตัวนักกล้ามนี่จะได้มีกล้ามบ้างฉันอยากจะมีกล้ามนี่คือลูกของแกสินะโอ้โหกินหมดไม่สนนะครับทุกคนอ่ะนี่ไงอ่ะอยู่ไหนไอ้ตัวนี้เออแน่โอ้ยอันนี้คืออะไรวะเนี่ยหลากสีมากฉันชอบมากเลยนี่ฉันหิวแกก็หิวใช่ไหมล่ะฉันเห็นน้ำลายของแกยืดเออใช่แล้วฉันก็หิวเหมือนกันอย่าให้ฉันได้กินแกคืนนะเว้ยเออไล่กินได้หมดเลยไล่กินได้หมด เออเติบและตัวสุดท้าย เจอเรียบร้อยแหกเป็นไงแกว่าฉันโหดไหม โอ้ยแค่นี้สบายมากอ่าโอ้โหทุกคนกินหมดแล้วทุกคนมาเดี๋ยวขอเพิ่มใหม่นะครับเพิ่มให้ไอตัว Nightmare CatNap เราได้กินบ้างเออได้ต่อสู้บ้างนะครับมา รอบนี้เอาเป็นแก๊งไหนดีฮะทุกคนนี่ไง เอาเป็นแก๊งแก๊งพวกนี้แล้วกันนะครับอ่าพวก Nightmare เอ บี ซี นะครับอ่าตัวหนังสือตัวหนังสือ ชืบเติบอ่ามีอะไรมาให้หมดอันนี้น่าจะเป็นรถ แล้วก็เพิ่มรถมาด้วยอ่ะให้รถมาด้วยเอ้ยรถฮักกี้ก็มาเอ้ยรถบอมเบ้ลังแรกโอ้โหมีเวอร์ชันรถด้วยนะครับนี่นะอู้ตัวใหญ่จังเลยตัวใหญ่เกินไปละอ่ะเอาประมาณนี้เอ้ยมืดมืดมืด ชึบอันนี้คืออะไร เอ้ยตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยตัวนี้เขาเท่นะครับเป็น Nightmare Sun อ่าพระอาทิตย์เหรอ แล้วก็เป็นนี่เอ้ยขับรถชอบชอบขับรถเอาเหมือนกันมันซ้ำชึบอ่าอันนี้คือร่างปกตินะครับทุกคน ก็เป็นร่างปกติของพวกมันอ่านี่เลยแฮ่อ่ะต่อมาฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นแก๊งของแบนๆละกันนะครับอ่าเอ้ยนี่ไง เอ บี ซี แล้วก็ไม่นี่หว่าอ่ะเราเอ้ยนักกล้ามก็มีเฮ้ยนักกล้ามอ่ะนี่แฮ่ฉันคือนักกล้ามมาดิใครจะมาสู้กับฉันอ่านี่เจอนักกล้ามหน่อยนี่เออนักกล้ามนักกล้ามโคตรเท่อ่ะนี่คืออะไร Rainbow Friends นะครับอ่า Rainbow Friends เอ้ยไอ้เจ้ากระต่ายไอ้พวก baby นะครับแก๊ง baby อ่ะเจิมอ่ะรอบนี้ฮ่าฮ่าถือถึงคิวเวลาฉันแล้วสินะที่ฉันจะได้กินบ้างอ่ามา ดูกันนะครับไอ้ตัวนี้คือต้องกินกี่ครั้งถึงจะตายเออไอ้ตัวอะไรวะเนี่ยหนอนหนอนใช่ไหมเนี่ยแกคือหนอนใช่ไหมเอ้ยเวลาตัวนี้มันกินมันจะกลายร่างนะครับทุกคนมันจะเปลี่ยนสีม่วงเฮ้ยนี่แฮนี่คือร่างที่แท้จริงของฉันคือสีม่วงนี่แกเห็นไหมเฮ้ยมองไม่เห็นอันนี้ไงนี่ไง จืบเฮ้ยเป็นสีม่วงไอ้ตัวนี้มันมีสองร่างนะครับเอออุ้ยเวลามันกินมันจะกลายร่างเป็นสีม่วงนี่คืออะไรวะนี่ไอ้กินตัวนี้ก่อนงับเฮ้ยนี่คือรถใช่ไหมฉันขอกินรถหน่อยได้ไหมเอ้ากินรถไม่ได้เอ้ยทุกคนมันกินรถไม่ได้นะครับ เอ๊ะงั้นเราต้องจัดการรถก่อนเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นไม่สามารถกินรถได้เลย เออเดี๋ยวเราต้องตื้อให้รถระเบิดไหมให้รถมันระเบิดก่อนนะครับอืมเอามัดหน่อยมัดหน่อยเออตูมเอาไม่โดนตูม ตูมโอ้ยหายหมดเลยโอ้โหแต่ว่ามันไม่สามารถกินรถได้นะครับเอ้ยฉันไม่ชอบกินรถฉันชอบกินเนื้อ monster เหมือนกันเอ๊ะแล้วว่าแต่มันอยู่ไหนวะเนี่ย เอออยู่ไหนเอ้ยอยู่ไหนเอ้ย อ่าอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อ่ะตืบอ่าขอเข้าร่างมาหน่อยแล้วกันนะครับทุกคนจืบมาแฮ่ๆฉันจะกินแกไอ้พระอาทิตย์ชอบเต้นใช่ไหมแกชอบเต้นใช่ไหมนี่เอ้ยเอ้ยคือกินรถกินรถแต่ว่ารถนี่กินตูมเฮ้ยรถระเบิดด้วยอ่าต่อมาก็จะเป็นไอ้ฮักกี้ตูมโอ้โหมีเอฟเฟกต์ระเบิดด้วยนะครับ เอ๊ะแกคือตัวอะไรเนี่ยช่วยฉันด้วยฉันโดนไอ้แมวบาดนี่มันกินฉันนี่โอ้โหกินหมดไม่สนหรอกเว้ยฉันจะกินแก เออเมื่อกี้เกมผมได้ก่อนนะครับทุกคนอ่ะงั้นเรามาจัดทีมต่อสู้กันบ้างดีกว่านะครับทุกคนอ่า มาขอเริ่มต้นจากไอเทปนี้เลยแล้วกันนะครับอ่ะจึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่แก๊งของ CatNap นะครับอาจจะเฉพาะ CatNap อย่างเดียวเลยนะครับทุกคนอ่ามาสู้ครับในเรื่องอื่นบ้างดีกว่า เอ้ยขอเป็นไอตัวนี้ดีกว่านะครับอ่าก็คือไอตัวนี่แหละไอตัวนี้แหละเออไอบ็อกซี่นี่แหละอ่ะจึ๊บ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 นี่เป็นไงบ็อกซี่กับ CatNap แฮ่โอ้ฉันอยากจะกินแมวมานานแล้วตอนนี้เออเข้ามาดิฉันพร้อมที่จะกินแกเหมือนกัน มาดูกันนะครับว่าสงครามระหว่าง CatNap สู้กับบ็อกซี่ใครจะเป็นผู้ชนะ Let's go อ้าวเดี๋ยวนะเฮ้ยคนละพวกเหรอโอ้ no คนละพวกนะครับทุกว่าพวกเดียวกันเอ้ย ตัวทีละการฉันพูดเล่นที่จริงฉันคือพวกเดียวกันไงล่ะโอ้โหมันคือพวกเดียวกันนะครับทุกคนมันกินไหมตัวนี้อ่ะเดินมาละเดินมาละกินไหมไม่กินนะครับโอ้โหงั้นเราก็จะต้องเอาตัวอื่นมาสู้นะครับอ่ะงั้นเอาคนละเรื่องไปเลยนะครับอ่าโอ้ย ดูว่าจะเรื่องเดียวกันอ่ะเอาตัวนี้หน่อย X slot เนี่ยใช่ไหมคืออะไรวะเนี่ยคือวัวเหรออ่าไปหนึ่งตัวสู้ไหวไหม Let's go ฉันจะจับแกนี่ต่อยมาดิจะต่อยลูกพี่ฉันหรือไงโอ้ไอตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับอ่าอ่ะฮักกี้บ้างฮักกี้สีเขียวนะครับแล้วก็ฮักกี้แล้วก็ไอตัวนี้แล้วกันอ่ะเติบอ่าสามสองหนึ่งไปก็มาดิเออมาดิฉันอยากจะต่อสู้กับพวกแกนี่แน่ก็เธอฉันคือนักกล้ามโว้ยไอแมวบ้านักกล้ามแล้วไงอ่ะฉันก็กินได้เหมือนกันโอ้ โดยกินเรียบร้อยนะครับทุกคนอ่างั้นเราต้องเอาในเรื่องอื่นหลายๆแบบดีกว่าเอาตัวอ่ะเอาตัวนี่เอาตัวภาษาอังกฤษดีกว่า เออมาให้หมดเลยมาให้หมดจะโหดขนาดไหนไม่ เฮ้ยทุกคนมันมีเสียงด้วยโคตรเท่เลยอ่ะ อ่า เอออ่ะนี่เพิ่มมา M N โอ้โหเสียง O นี่ลากยาวไปเลยเอออ่ะต่อมาก็จะเป็นนี่ตัว R S ตัว T U V W ต่อมาก็จะเป็น X Y แล้วก็ Z นี่โอ้ตัวภาษาอังกฤษครบตัวเลยครับทุกคนมาสู้กับ CatNap อ่ะสามสองหนึ่งไปเลยพวกเราลมกินมันเลยแฮ่ลมเตะนี่มาดิก็มาดิมาดินี่ฉันมาเยอะกว่าฉันยอมเป็นผู้ชนะโอ้โหพวกนี้มาตั้งเยอะเอ้ยไปไหนวะเนี่ยกระโดดขึ้นไปบนฟ้านะครับเอ้ยนี่ฉันจะกินพวกแก และแล้วแก๊งฉันคือเป็นผู้ชนะวอยโอ้เอ้ยเดี๋ยวนะมันแยกร่างได้เหรอเนี่ยไอตัว X เฮ้ยโคตรโกงไอตัว X มันแยกร่างได้ด้วยนะครับทุกคนโอ้ยโหดอะไรขนาดนี้วะเนี่ยอ่าเนี่ยเดี๋ยวเอาตัวอื่นมาบ้างงั้นเราเอาครบแก๊งของ CatNap เลยละกันนะครับทุกคนเฮ้ยมันแยกร่างได้ด้วยแสดงว่าพวกมันก็ไม่ธรรมดาอ่าต้องเจอกับแก๊ง CatNap หน่อยละกันนะครับมา CatNap ของเรา เติบมามาให้หมดเลยชึบชึบเติบนี่ CatNap CatNap ชึบ อันไหนบ้างเลยอันนี้ แล้วก็นี่แล้วก็นี่สามสองหนึ่งไปเลย เออ ได้เวลาโลยก็มาดิครับฉันพร้อมที่จะสู้กับพวกแกแล้ว เฮ้ย มันโหดเกินไปแล้วตัวหนังสือนี่นี่เก็บหมดไม่สนหรอกว่ามาจากเรื่องไหน ดูทีมงานฉันซะก่อน เฮ้ย อย่างโกงเลย โอ้โห มันโหดเกินนะครับไปตัวนี้อ่า ถ้าจะโหดขนาดนี้อ่ะ ลองเอาไอ้ฮักกี้แมงมุมบ้าง ชึบสิบตัวนะครับ สู้ไหวไหม Let's go ฉันมาแล้วแกรู้จักไหมว่าพลังฟ้าผ่ามันเป็นอย่างไร โอ้โหโคตรโหดเฮ้ยเฮ้ยฮักกี้ฮักกี้แมงมุมนะครับทุกคนมีพลังฟ้าผ่าด้วยเป็นไงเป็นไง ได้อยู่ได้อยู่เหอะฉันสามารถนี่ไงแยกร่างกายเป็นตัวเล็กได้ด้วยสามารถคลอดลูกได้ด้วยเออนี่เอ้ยช่วยฉันช่วยเพื่อนนี่ลมเตะลมเตะเตะแล้วก็เตะมาได้แกแยกร่างได้ฉันก็แยกร่างได้อ่าตัวเอ็กก็แยกร่างได้นะครับส่วนฝั่งของเฮ้ยสู้ไม่ไหวนะครับโอ้ยเดี๋ยวนะไอตัวหนังสือ X ทำไมมันเยอะจังวะเนี่ยมันแยกร่างแบบว่าเหมือนไม่มีสิ้นสุดนะครับทุกคนอ่ะเอาแบบว่าเอาเป็นเม็ดแท็กกี้หน่อยแล้วกันชึบอ่ะยังไงเออในยิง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 ตูมตูมโอ้โดนลุมโดนลุมโอ้ยโหดเกินแยกร่างได้ด้วยไอตัว X ที่จริงมันเหลืออยู่แค่นี้นะครับแต่ว่าไอตัว X เนี่ยมันมันแยกร่างนะครับอ่ะเอาตัว X อันนี้มาใหม่สักห้าตัวอ่าเม็ดเม็ดฮักกี้นะครับ Let's go นี่ลุมยิงเลยบาร์เดแกจะแยกร่างเหรอ ก็บาร์เดนี่เอออ้าวเฮ้ยไม่ไหวนะครับเฮ้ยไหวไหมไม่ไหวนะครับโอ้สุดท้ายทีมนี้ก็ยังรอดอยู่ดีนะครับทุกคนอ่ะงั้นก็เอาไว้ที่ก่อนดีกว่านะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามไปด้วยไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย